สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เปิดรายการด้วยหน้ากาก เพราะไม่ไว้ใจใครเลยอะ อยู่ดีโควิดก็กลับมาแล้วอย่างนี้ เอ่อ เห็นเขาบอกว่าบางสายพันธุ์ก็ไม่แสดงอาการด้วยนะคะ ก็ส่งความห่วงใยไปถึงลูกค้าด้วยนะคะ ว่าช่วงนี้เราก็เหมือนเดิมเนาะ กินร้อนมีช้อนตัวเอง แล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ อันนี้ที่ใส่อยู่นี่ของ คิว ดี นะ คุยสนุกสบายมากเลย มีสี สีนี้กับสีเทา เวลาใส่ไปทุกคนก็จะถาม
ค่ะ
อุ้ยหน้ากากน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยมาใส่อวด แค่นั้นแหละ อยากอวด
อืม แต่จริงๆเขามีช่องใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ
ใช่ นี่นะคะ ใส่ฟิลเตอร์
ค่ะ
แล้วก็มีแบบทั้งใช้แล้วทิ้งก็มีนะคะ ที่พุงกลมมีทั้งของคุณแม่ของน้อง มีหลายไซส์ค่ะ ลองถามเข้ามาได้ ช่วงนี้เราก็ขายดีมากเลยเนาะ
ใช่
กับอะไรนะ ทิชชู่แอลกอฮอล์
นี่เลยค่ะ
อันเนี้ยที่เราแนะนำกันมาตั้งแต่ตอนนั้นโควิดแบบไม่ระบาดใช่ไหมพี่หญิง
ใช่
พอตอนนี้เริ่มระบาดปุ๊บคุณแม่เหมายกลัง
จะแจ้งว่ามีก่อนปีใหม่ที่เราปิดร้านนะคะก็มีคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ซื้อไปแจกพนักงานทั้งบริษัท
อืม
ขออนุญาตไม่บอกจำนวนคือเยอะมาก
เยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็คือแจกแล้วก็ใครจะอ่ากักตัวอยู่บ้านหรือว่าอ่าเดินทางไปไหนเขาก็จะได้สบายใจ
ค่ะอันนี้ที่พี่บอกว่าพี่พกไว้ตลอดเลยอะค่ะ ช่วงปีใหม่ที่เดินทางก็คือใส่ไว้ในรถหลายๆห่อมาก เจอเพื่อนก็แจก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 ทุกคนชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราเช็ดอะ มันจะเย็นๆแล้วมันรู้สึกสะอาดจริงๆ เวลาเข้าห้องน้ำเราก็เนาะ ปลอดภัย เช็ดช้อนส้อมก็ได้นะ พอมันแห้งแล้วเราก็ทานได้เพราะมันเป็นฟู้ดเกรดค่ะก็ฝากด้วย
ค่ะ
เอ ซี เอช ห่อละ ยี่สิบห้า บาทเองนะคะ
ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ยี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าสี่
โปร
สี่ห่อหนึ่งร้อยเออ
ใช่ ค่ะ
เพราะอันนี้ซื้อยกลังจำราคาไม่ได้
<laughs> ซื้อเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็แบบแจกใครใครก็ชอบฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพทุกคน
ค่ะ
แต่วันนี้เรามีเรื่อง
กระโถน
กระโถนที่
เด็ก หนูอยากนั่งใช
น้องอยากจะนั่ง ทำไมเราจะต้องใช้กระโถน
่
คือจริงๆแล้วกระโถนเนี่ย มันก็สำหรับน้องที่กำลังจะเลิกแพมเพิร์สนะคะ บ้านไหนที่กำลังจะฝึกน้องว่าจะให้น้องบอกเวลาที่น้องแบบปวดฉี่อยากขับถ่ายอย่างเงี้ย คือจากที่เราเขาชินจากการใช้แพมเพิร์ส เราก็จะฝึกให้เขาว่าบอกแม่บอกแม่ถ้าปวดฉี่ แต่เราก็จะมีสิ่งที่ทำให้เขาอยากบอกด้วย
ใช
นี่ก็คือ
่ อ่ะกระโถนหลายรูปแบบหลายดีไซน์นะคะ ที่วันนี้นะคะ จะเป็นทั้งคุณแม่แล้วก็น้องจะมาเลือกพร้อมกันนะคะ ว่าเลือกแบบไหนดีนะคะ หนูอยากนั่งแบบไหนคะลูกอ่า
อืม
อย่างตัวแรกนะคะสำหรับอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางนะคะ หรือว่าตัวน้องเองค่ะ เวลารถติดนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีตัวช่วยง่ายๆเลย ก็จะเป็น
พกไว้ในรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เด็กหญิงก่อน
อืม
อันนี้
เด็กหญิงเนี่ยเก๋มากเลยอ่ะ ผู้ใหญ่ใช้ได้ไหม ก็น่าพอได้นะ
ก็พอได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Happy Pee Time ของน้องผู้หญิงนะคะ สามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่จริงๆก็ขวบกว่าก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าจะให้ดีเลยก็น้องที่อาจจะเริ่มพูดได้ด้วยค่ะ ก็จะสักสองขวบนะคะ
อืม
เวลาใช้งานค่ะ เราก็จะหมุนข้างบนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นวาล์วนะคะ ที่ปิดอยู่ด้านในค่ะ เมื่อเราหมุนเรียบร้อย น้องก็จะทำธุระเข้าไปด้านในค่ะ เมื่อทำธุระเสร็จเราก็จะหมุนตรงนี้ปิดลงมาค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าเป็นวาล์วปิดเปิด
ใช่
เวลาเราจะฉี่ก็ต้องเปิดวาล์วก่อนเพื่อเปิดประตูน้ำตรงนี้เวลาฉี่เสร็จเราก็จะปิดประตูน้ำตรงนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นระบบ spill free ใช่ไหมคะป้องกันไม่ให้เอ่อมันย้อนกลับ
ค่ะ ย้อนกลับ
แล้วก็ไม่ให้หกเลอะเทอะ สมมติว่าเกิดเราไว้ในรถแล้วมันเกิดแบบหลุดมือหรือแบบเอียงอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะไม่หกนะคะ
อันนี้นะคะด้านในมีน้ำนะคะ เดี๋ยวลองเขย่าให้ฟังค่ะ ถ้าฟังจากไมค์จะได้ยินอยู่ค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ
ทดสอบนะคะนี่คือระบบ
ไม่หกนะคะ
spill free เนาะ
ใช
ก็จะเป็น
่
spill free ทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ส่วนของน้องผู้ชายเข้าใจง่ายมากค่ะ ก็แค่เปิดตรงนี้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ให้น้องฉี่เข้าไป แต่คืออันนี้ไม่ต้องมีวาล์วถูกไหมคะ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีเป็นแหวนที่เป็นซิลิโคนป้องกันไหลย้อนอยู่แล้วเหมือนกันเลยค่ะ
อืม ก็เหมาะมากสำหรับการเดินทาง ไม่ว่าจะไว้ในรถหรือว่าใส่ในกระเป๋าคุณแม่ไปก็ได้นะคะ บางทีเราเดินทางไปในที่ที่เราไม่รู้ว่าเราจะเจอห้องน้ำสาธารณะที่โอเคหรือเปล่า
ค่ะ
คือบางทีช่วงตอนเนี้ยห้องน้ำสาธารณะเราก็ต้องเลือกอะบางทีมันแบบเออมันไม่สะอาดเราก็ไม่ใช้ดีกว่า
ใช่
เราใช้ส่วนตัวของเราดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ น้องผู้หญิงจะ สามร้อยห้าสิบ ค่ะน้องผู้ชายจะสองร้อยห้าสิบ
ของผู้ชายสองห้าศูนย์
ค่ะ
โอเค
วันนี้พกได้เลย
ค่ะ
หรือจะไปแคมปิ้งไป outdoor ก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกดี
จริงๆผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะ ของผู้ชายอ่ะอืม
จริง ค่ะ
เออ ช่วงนี้เขาฮิตกันนะ ไปแคมปิ้งอย่างเงี้ย
ใช่
พี่หญิงนี่ชอบมาก พี่เต้นี่ชอบมาก ทุกคนแบบว่าอะไรอะช่วงนี้มีการ
ใช่ค่ะ
F โต๊ะ F เต็นท์อะไรมาที่ออฟฟิศเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะเราไปแคมปิ้งกันก็ดีเนาะ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติพาเด็กๆไปค่ะ
ค่ะ
อ่า ต่อไปทีนี้มาดูอันที่ใช้ในบ้านกัน
นี่เลย
ก็ไม่ในบ้านทีเดียวนะ จะเดินทางก็ใส่รถไปได้นะ
ค่ะ
อืม
อันนี้นะคะก็
อันนี้เป็นของ Richell ค่ะ ซึ่งตัวนี้เราเคยทำรีวิวมานานแล้ว
ค่ะ
สมัยก่อนเราขายสีเขียว ตอนนี้เขาออกมาใหม่เป็นเป็นสี
พาสเทลมีชมพูแล้วก็เทาค่ะ
พาสเทล ค่ะ ซึ่งอันนี้จะใช้ได้ตั้งแต่เล็กไปจนถึงโตเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า ให้พี่หญิงอธิบาย
ตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าเริ่มตั้งแต่น้องหกเดือนนะคะ เราจะนำกระโถนวางไว้ที่พื้นนะคะน้องก็สามารถที่จะนั่งแล้วก็นำมือค่ะ
อืม
จับกันลื่นตรงนี้ได้นะคะ เพื่อประคอง
อ๋อจับตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อน้องประมาณขวบครึ่งนะคะ สามารถที่จะแยกใช้งานค่ะ คือนำตัวนี้ ไปวางบนชักโครกผู้ใหญ่ได้ค่ะ
โอเค อันนี้มันดีอย่างหนึ่งค่ะ คือน้ำหนักเบาแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นขอบซิลิโคนที่กันลื่น เพราะว่าบางทีเราใช้บางยี่ห้อมันจะแบบขยับไปขยับมาซึ่งอันตรายนะคะ เราควรจะดูว่ามันยึดเกาะกับตัวฝาชักโครกได้ดีไหม
ค่ะ
ก่อนที่เราจะใช้งาน
ค่ะ แล้วก็ด้านล่างเขาจะมีตัวเสริมตรงนี้นะคะที่จะยึดติดให้แน่นได้อีกนะคะ
อ๋อ
เวลาวางกับชักโครก สามารถใช้ได้กับชักโครกทรง
อืม
มนหรือว่าทรงเหลี่ยมก็ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้มาดูในส่วนของตัวกระโถนเนาะ
ค่ะ
เวลาที่เราใช้งานแล้วนะคะ เราก็ดึงแค่นี้เองค่ะ ไปทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยชิ้นเล็กๆเบาๆ แล้วคุณแม่ก็ดูแลได้ง่ายค่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ใหม่
ค่ะ
พอถ้าเกิดว่าน้อง
โต
ไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วน้องโต ตัวนี้สามารถปรับเป็นเก้าอี้ได้นะคะ สมมติว่าน้องนั่งชักโครกแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะเป็นฐานให้น้องวางเท้าได้
ใช่ค่ะ
เออ
หรือว่าจะใช้เป็นฐานให้น้องเหยียบขึ้นมาเพื่อทำธุระก็ได้เหมือนกัน่ค่ะ
คุ้มมากเลย ใช นี่นะคะ มันก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ เป็นเก้าอี้อาบน้ำได้ นั่งซักผ้าได้
ค่ะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่
<laughs> ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นกระโถน
ค่ะ
สาม สเต็ปของ Richell นะคะ Richell เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะก็ใช้ได้ตั้งแต่
ญี่ปุ่น
หก เดือนไปจนถึง สอง ขวบเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช้ได้ยาวนาน
ถัดไปเราเอาลงเลยดีไหมคะ
ต่อไป ได้ค่ะ
เป็น
อีชิ
อิชิค่ะเป็นกระโถนกิฟเก๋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 อ่ะ
อันนี้น่ารัก
สูงกว่าหัวเราละ
<laughs> ค่ะ
ก็จะมาในลักษณะเป็นชักโครกจิ๋วนะคะของเด็กซึ่งน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
บางทีเด็กเขาอาจจะน้องเล็กๆเขายังแบบนั่งชักโครกต่อให้ใส่ตัวเสริมก็ยังก็ยังนั่งไม่ได้
อืม
ถ้าเขาเห็นอันเนี้ยแล้ววางไว้ข้างชักโครกของคุณแม่เขาก็จะแบบอืมฉันก็มีส่วนตัวนะเก๋ๆค่ะ
ใช่ แล้วก็อันนี้สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็น้องนะคะก็จะนั่งลงไป ตัวนี้นะคะเขาจะมีเป็นตัวกันฉี่กระเด็นใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะช่วย
ถอดได้เนาะ
ถอดได้ค่ะแล้วก็ช่วยกันไม่ให้เด็กเหมือนกับอาเอียงตัวข้างหน้าล้มได้นิดนึงนะคะ
อ่า นอกจากนี้ก็ยังมีตรงนี้นะคะ ที่น้องสามารถนั่งพิงได้สบายเนาะ
ค่ะ ก็ให้ดูอย่างนี้นะคะ จะได้เห็นเลย แล้วก็เมื่อน้องทำธุระเสร็จนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะกดปุ่มชักโครกเสมือนจริงค่ะ จะมีเสียง
มีเสียงแต่ไม่มีน้ำนะ คุณแม่ต้องเอาไปทิ้ง่เอง
ใช
แต่ว่ามันก็แบบเป็นกิมมิคว่าแบบเออฉันก็มีชักโครกของฉันอย่างงี้
ใช่ค่ะ น่ารัก นอกเหนือจากนี้ด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยังสามารถใส่ทิชชู่
ใส่ทิชชู่ได้นะคะ อันนี้เราวางตัวทิชชู่แอลกอฮอล์ไว้
เวลา
นะคะ
ทำความสะอาดง่ายนิดเดียวค่ะ
นี่ก็เช่นกันนี่นะคะ ถอดออกมาแบบนี้ นะคะ เอาไปล้างแค่ชิ้นนี้ที่เหลือเราก็ใช้ผ้า เนาะทำความสะอาดเช็ดก็พอล้างเฉพาะชิ้นนี้
ค่ะ อันนี้ดีไซน์เรียบหรูนะคะ วางตรงไหนของบ้านก็ได้เลย เหมาะสำหรับทุกครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ราคาปกตินะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สอง พันสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
แต่ปีใหม่เราไปขอโปรโมชั่นมาให้ค่ะ
ค่ะ
ลด เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ เราก็จะลดวันที่ แปดถึงสิบสี่ มกรานี้เท่านั้นนะคะ
น้ำหนักเบานะคะ เคลื่อนย้ายง่ายค่ะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ แนะนำแบรนด์ BEABA บ้างค่ะ อันนี้ก็จะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ หก เดือนค่ะ
BEABA อันนี้จะเล็กกว่า Richell เมื่อกี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สะดวกแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
นี่ ค่ะ
นี่
ด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัว
กันลื่นเนาะ
ยางกันลื่นนะคะวัสดุตัวนี้ที่ทำนะคะ
ค่ะ
ก็จะปลอด อ่า เป็น บี พี เอ ค่ะ เป็นวัสดุที่ใช้ทำขวดนม
ปลอดสารพิษเนาะอ่า
ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ก็การเลือกกระโถนนะคะ จะจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมกระโถนที่ Pungklom แนะนำมาราคามันสูง มันต้องมาดูตัววัสดุด้วย แล้วก็ดูผิวงานของกระโถนนะคะ เพราะว่าตัวพลาสติกที่กระโถนที่เราเลือกมาขายที่ Pungklom อ่ะ ถ้างานไม่เรียบร้อยหรือว่ามีคมอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เอานะคะ ไม่ผ่าน
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าทุกอันที่เราเลือกมามีคุณภาพดีค่ะ
ใช่
ก็ BEABA เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ
ดีไซน์เขาก็จะเก๋ๆเนาะ มีหลายอย่างมากๆเลย
อย่างตัวนี้
น่ารัก
ก็จะมีสองสีให้เลือกนะคะ ก็จะเป็นชมพูกับฟ้าราคา
ค่ะ ขอดูชมพูได้ไหม
เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเออเนาะ
จะเป็นออกพีชพีช ส้มๆ นี่ค่ะ อ่าสีสวย
ก็จะเป็นเออสีพีชมากกว่า เป็นออกส้มๆ ชมพูส้มๆ นิดนึงค่ะ
ค่ะ
น่ารักดีค่ะ
ก็ต่อไปค่ะ แนะนำเป็น อ่า ที่รองชักโครกค่ะ
เอ่อ ยังอยู่ที่ BEABA เนาะเป็นฝารองชักโครกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นชิ้นส่วนที่อันเดียวกับกระโถนนะคะ อันนี้คือเราซื้อแยกต่างหากไปใช้กับชักโครกเลย
แยก
อ่ะ เห็นพี่หญิงอันนี้มีอะไรเอ่ย
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแขวนค่ะ อันนี้เราก็จะวางกับ อ่า ชักโครกปกตินะคะ เมื่อน้องทำธุระเสร็จนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ สามารถที่จะนำน็อตที่ให้มาในเซตนะคะ
อ่า
แขวนอยู่ตรงในห้องน้ำค่ะที่ใกล้ๆ
สมมติเราติดผนังไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็แขวนได้เลย
แขวนขออนุญาตนะคะ ก็จะแขวนแบบนี้ค่ะ
โอเค
เวลาใช้งานก็หยิบเฉพาะตัวนี้นะคะ มาใช้ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆรุ่นนี้
แล้วก็น้ำหนักเบาเนาะ
ค่ะ อันนี้
มีความหนืดหนืดเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้จะราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็นของ BEABA ค่ะ
ค่ะ
อืมต่อไปเป็นอีกอันนึงที่ช่วงเทศกาลจะขายดีมาก อันนี้จะเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อืม ตัวนี้นะคะ ให้ดูก่อนว่าเขาพับเล็กมาก แล้วก็เวลากางใช้งานมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอเก็บให้ดูก่อนเวลา
อันนี้คือพับ จริงๆเขามี มีถุงใส่ให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
เมื่อเราใช้งานค่ะ เราก็จะทำการกางขาออกนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีล็อกอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้ลื่นนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ในเซ็ตจะมีเป็นถุงนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นซับของเหลวนะคะ ให้ด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้เราเคยทำรีวิวไว้ใน YouTube นะคะ ถ้าใครอยากขอดูก็เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็คือถุงพลาสติกนี่แหละ ตัวเตตัวเจลตัวนี้ค่ะ จะทำให้ของเหลวที่น้องฉี่ลงมาแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราคล้องไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอน้องขับถ่ายเสร็จเราก็แบบเก็บ
อืม แล้วก็มัดทิ้งได้เลยค่ะ
รัด ทิ้งได้เลย พร้อมกับทิชชู่หรืออะไรสะดวกมากๆนะคะ เขาก็จะมาขายพร้อมกันเป็นแบบนี้
ค่ะ
เป็นถุงแบบนี้
ค่ะ
หรือถ้าใครอยากได้ option เสริมเพิ่มนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเป็นซิลิโคนแบบนี้ค่ะ เวลาใส่เข้าไปตรงนี้มันก็จะทำให้น้องนั่งนุ่มสบายมากขึ้นด้วย
ค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ เราก็จะทำการ ตัวนี้เขาพับได้ค่ะ เราก็จะทำการเปิดออกแล้วก็วางนะคะ น้องสามารถทำธุระในนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ถุงเมื่อสักครู่นะคะ ก็สามารถนำตัวนี้ไปล้างได้
อืม ค่ะ
แต่ในกรณีที่เราไปนอกบ้านและอยากให้น้องนั่งสบายอะค่ะ เราก็นำตัวนี้วางก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็
แล้วค่อยใส่ถุง
ใช่ค่ะก็จะเป็นการช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับน้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะจะมีให้เลือกหลายสี สามารถที่จะนำไปวางกับชักโครกผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ เขาจะมีเป็นตัวกันลื่นด้านหลัง
มีถึงห้าสีเนาะแล้วก็
แบบนี้ค่ะ
เอาวางบนชักโครกได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ตัวซิลิโคนนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายสีเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเก้าอี้มีโปรโมชั่นนะคะ ปกตินะคะตัวนี้จะราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นลดเหลือ แปดร้อย บาทถ้วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนซิลิโคนตัวนี้ค่ะ ปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ ก็เหลือ ห้าร้อยสามสิบ ค่ะ อันนี้ลดภายใน
ค่ะ
เจ็ด วันนี้นะคะ สำหรับคนที่ฟัง Live เราเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ใครชอบตัวไหนก็เอ่อใครเพิ่งมาฟังนะคะ สามารถดูย้อนได้นะคะ ก่อนหน้านี้เราพูดเรื่องกระโถนต่างๆไป ก็ชอบตัวไหนแคปรูปมาค่ะ
ค่ะ
สามารถขอดูข้อมูลเพิ่มเติมจากแอดมินของเราได้นะคะ คุยกันทาง LINE หรือว่า inbox ได้เลยค่ะ อันต่อไปจะเป็นวางบนชักโครกเหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้ก็คือจะมีหูจับสองข้างอันนี้เนาะ แล้วก็ตัวเบาะเขาจะบุฟองน้ำนิ่มๆค่ะก็อันนี้ลดเหลือ
ค่ะ
เจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะ ปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เจ็ดวันเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เมื่อนำไปวางบนชักโครกผู้ใหญ่นะคะ ด้านหลังตัวนี้เขาก็จะมีเป็นยางกันลื่นได้ด้วยค่ะ แล้วก็น้องก็จะได้จับหูตรงนี้สะดวกมากๆเลย
ค่ะ และอันนี้คือมันจะแขวนได้ด้วยไหมคะ
อ่าไม่ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวแขวนไม่ใช่อันนี้เป็นแพ็กเกจเฉยๆแต่จริงๆถ้าแขวนเราก็ใช้หูนี้แขวนได้เนาะ
เป็นเป็นแพ็กเกจเฉยๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อันถัดไปเป็นอุปกรณ์ล้าง
ตัวนี้
ก้นนะคะ ก่อนหน้านี้ เอ่อ Live ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเมอร์เมอร์ไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีก
ค่ะ
option หนึ่งที่มีให้เลือกซึ่งอันนี้เป็นอังจูค่ะของเกาหลีเช่นกันนะคะ เออเกาหลีนี่เขาชอบคิดเลยล้างก้นล้างก้นมาเนาะ
ใช่ เพราะว่าแบบเดินทางบ่อย
<laughs> ค่ะแต่ตัวนี้เหมือนเขาจะมี
เผื่อ
safety
ค่ะ
ติดไว้ตรง
นี่ด้วยก๊อกน้ำ
ตรงก๊อกน้ำนะคะ
ค่ะ ก็คือเวลาใช้งานนะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวดูดนะคะ เราก็จะนำไปวางที่อ่าง ล้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นก๊อกนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นตัวเสริม คืออันนี้นะคะจะใช้สำหรับก๊อกที่เป็นเหมือนกับหัวที่เป็นที่ไม่ใช่ตัวหมุนนะคะ ที่เป็นปิดเปิดแบบนี้
อือฮึ
เราจะใส่เข้าไปแล้วก็จะจุบไว้ค่ะ เพื่อกันลื่นอีกครั้งนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะวางค่ะ แล้วก็จะนำซิลิโคนตัวนี้นะคะ วางก่อนแล้วก็นำน้องอาบน้ำหรือว่าล้างได้ เขาจะมีเป็นช่องที่ให้น้ำผ่านนะคะ ก็เป็นสุขอนามัยที่ดีมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะน้ำผ่านน้ำไหลลง
ใช่ค่ะ ของเสียก็จะไหลลงไปในน้ำเลยค่ะ
ค่ะเอ่อถ้าใครยังไม่เคยใช้งานน่ะอาจจะนึกภาพไม่ออกค่ะเวลาที่เราดูแลน้องคนเดียวแล้วเราต้องล้างก้นเปลี่ยนแพมเพิร์สเนี่ยมันบ่อยมากทีนี้ถ้าเราล้างในอ่างอาบน้ำหรือว่าเราอยู่คนเดียวอ่ะมันจะไม่สะดวกแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นของอังจูหรือว่าเป็นของมือมือนะคะยึดเกาะไว้กับอ่างอาบน้ำหรือว่าอ่างล้างหน้าคุณแม่คนเดียวสามารถล้างก้นให้น้องได้เลยนะคะแล้วก็เอ่อมันจะไม่อันตรายด้วยเพราะว่าบางทีเราประคองมือเดียวแล้วล้างอย่างเงี้ยน้องอาจจะหลุดมือได้นะคะช่วย save แขนคุณแม่ด้วยอย่างตัวนี้ก็ราคา
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะมีกี่สีคะพี่
มีสามสีให้เลือกเลยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะเป็นของอังจูนะคะแบรนด์จากเกาหลี สำหรับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆหมดแล้วนะคะก็จะมีอีกอันนึงที่เราเอามาแนะนำเจลล้างก้นออร์แกนิกสำหรับเด็กค่ะเป็นของ White Papel นะคะตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นออร์แกนิก ใช้ได้ตั้งแต่น้อง หก เดือนนะคะ ตัวนี้ก็พกพาสะดวกค่ะ ใช้ชำระล้างนะคะ จุดซ่อนเร้นของเด็ก ให้เขามีผิวที่ชุ่มชื่นตลอดนะคะ
อืม
ตัวนี้
ก็ทำไมเราถึงต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนน่ะผิวมันอ่อนโยนมากเขาแพ้ง่ายนะคะมันก็จะใช้ต้องใช้ตัวเจลล้างที่มันมีฤทธิ์ที่มันเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยน้อยกว่าทั่วไปมันจะได้แบบไม่ทำลายผิวที่อ่อนโยนตรงนั้นนะคะซึ่งอันนี้เขาก็คิดมาเพื่อเพื่อให้เด็กใช้แหละแล้วก็ช่วยชะลอริ้วรอยด้วยเพราะอะไรถ้าเราใช้มันแรงไปอ่ะมันก็จะไม่ดีเนาะค่ะ
สะดวกมาก ค่ะ อย่างอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่เลย
ค่ะ อันต่อไปเป็นแผ่นรองซับฉี่ของ moby ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเขาเปลี่ยน packaging ใหม่หรอ
น่ารัก
เดิมเขาเป็น packaging ใสๆ อันนี้เราขายมานานมาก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 น่าจะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้า ปีค่ะ เป็นแผ่นรองเปลี่ยนผ้าอ้อมแบบใช้แล้วทิ้ง
ข้างในจะเป็นแบบนี้
นอกจากรองเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะคะ ก็จะใช้ปูที่นอนได้ด้วยคืออันนี้พี่จะแนะนำลูกค้าตลอดเลยว่า
ใช่
คุณแม่ติดอันเนี้ยไว้ในกระเป๋าได้นะ เวลาเราไปห้างอ่ะ หรือว่าอย่างที่ Pungklom มันก็มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ไม่ไว้ใจหรอกว่ามันสะดวกหรือไม่สะดวก
ค่ะ
เราก็เอาเนี้ยปูก่อน
ค่ะ
ปูก่อนแล้วก็ใช้ซ้ำได้ มันแบบ มันเก่าๆแล้ว แล้วเราก็ค่อยทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถใช้ปูใช้เปลี่ยนผ้าอ้อมได้หรือบางทีไปอ่าข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆ หนึ่งแพ็คอย่างนี้นะคะ ก็จะมี สิบ ชิ้นค่ะ ใช้เราทิ้งค่ะ
ขนาด สี่สิบห้า คูณ หกสิบ เซน ซึ่งเราลองปูแล้วพอดีกับตัวแท่นเปลี่ยนผ้าอ้อมในห้างนะคะ
แต่ว่าผ้าเขาดีมากเลยนะคะ ความหนานี้ก็จะเป็น ห้า ชั้นค่ะ แล้วก็ซึมซับของเหลวได้ดีมากๆเลยค่ะ ของ moby
ค่ะ อันนี้ชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะคะมี
ค่ะ ห่อนี้เลย
สิบชิ้นค่ะ สะดวกดีพกไว้ในกระเป๋านะคะ เผื่อฉุกเฉิน
แล้วก็แนะนำเพิ่มนิดนึงค่ะ อันนี้ไม่มีอยู่ในรายการ <laughs> เพราะว่าเผื่อบางท่านนะคะ
<laughs>
เอ๊ะ ไปตามห้างหรือว่าไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็จะต้องใช้เป็นถุงที่เราจะต้องเหมือนกับทิ้งผ้าอ้อมค่ะ ตัวนี้จะเป็นถุงขยะ
อืม
moby ค่ะ ซึ่งจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแบบแป้งนะคะ
กลิ่นเหมือนแป้งเด็กซึ่งมันก็จะช่วยสมมติว่าคุณแม่หาที่ทิ้งไม่ได้แล้วเราใช้ผ้าอ้อมเสร็จ
ใช่
เราก็ใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่ ค่ะ แล้วก็
แล้วเราก็ผูกไปทิ้ง
มัด
แต่ถ้ามันยังทิ้งไม่ได้เราต้องจำเป็นต้องใส่กระเป๋าเราไว้ก่อนเนี่ย
ค่ะ
กระเป๋าเราก็จะไม่เหม็นไง มันก็จะช่วยลดกลิ่นของผ้าอ้อม
ใช่
แล้วก็ไม่ถุงพลาสติกบางบางรุ่นน่ะ มันใส่ลงไปในกระเป๋าอะแล้วมันเหม็นนะ กลิ่นพลาสติกอะเออกระเป๋าเราก็จะได้ไม่เหม็นด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้ามาที่
ค่ะ
Pungklom อันนี้เราก็จะแขวนไว้ในห้องน้ำนะคะ ทายอิน <laughs> เผื่อคุณแม่ชอบ
<laughs> ลูกค้าใช้
คุณแม่ก็จะอุ้ยหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะแบบซื้อด้วยอะไรนะคะ
ค่ะ
เป็นถุงขยะสำหรับเด็กกลิ่นแป้ง หรือถ้าไม่ได้พกพาใช้ในห้องเด็กก็ได้นะที่บ้านน่ะ
ค่ะ
สมมติว่าน้องไม่สบายมีกลิ่นอาเจียน หรือว่าแบบผ้าอ้อมอะไรเงี้ย
อืม
เราแล้วเรายังไม่ทันได้ทิ้งอ่ะ
ค่ะ
ใช้ในบ้านก็หอมดีค่ะ
หนึ่งกล่อง
แนะนำ
แบบนี้จะมี หกสิบ ชิ้นนะคะ ก็ราคา แปดสิบเก้า บาทค่ะ
อืม
สามารถถามเข้ามาเพิ่มได้เลย
ค่ะ สุดท้ายคุณแม่คนไหนน้องมีปัญหาเรื่องขับถ่ายบ้าง เราขอแนะนำตัวนี้นะคะ
ค่ะ นี่เลย
เออผู้ใหญ่บางคนก็มีเหมือนกันบางทีเราทานอาหารที่มันแบบไม่ค่อยมีกากใยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือน้องบางคนไม่ยอมกินผักเนี้ย เราก็ต้องใช้ตัวช่วยไปก่อนจนกว่าจะฝึกเขาทานผักได้ อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นโกจิเบอร์รี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะผสมเป็นอินทผลัมนะคะ มะขามโกจิเบอร์รี่ ตัวนี้
พูดซ้ำทำไม
<laughs> เรา
<laughs> น้ำอินทผลัมนะคะแล้วก็โกจิเบอรี่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
สามอัน ซึ่งเป็นสูตรหวานน้อยนะคะ คือเขาไม่ใส่น้ำตาล มันเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถดื่มเวลาไหนก็ได้ ก็จะเพิ่มไฟเบอร์ ให้ทำให้น้องขับถ่ายได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
เออ แล้วก็ต้องแช่ตู้เย็นไหม
จริงๆถ้าหากว่า
เก็บได้หนึ่งปีโดยไม่แช่ตู้เย็นแต่ว่าเพื่อให้รสชาติมันแบบทานอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็แช่ตู้เย็นเนาะ ทานได้ถึงวันละ หนึ่งถึงสอง
สองขวด
ขวด ค่ะ แต่ว่าถ้าเปิดแล้วอ่ะ ภายในหนึ่งวันอ่ะต้องทานให้หมดนะคะ พี่หญิงเป็นไร <laughs> พี่หญิงเขินที่พูดโกจิเบอรี่ ไม่ใช่โกจิเบอรี่ซ้ำหลายรอบเนี่ยเหรอ
ค่ะ
โห มึน Live นาน เอาล่ะ นานไปแล้ว อันนี้ขวดละหกสิบเก้าบาทขายดีมากนะ
ใช่ค่ะ
เออ หรือว่าคุณแม่ที่แบบ
ท้องผูก
ท้องผูกก็ซื้อไปทานได้ค่ะ ลอง ลองแบ่งกันชิม น้องไม่ น้องไม่ทานคุณแม่ก็ทานได้ ซึ่งอันนี้เป็นของ Milk Plus and More นะคะ ซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่ม ทั้งช่วยเพิ่มน้ำนมก็มีนะคะ มีหลายอย่างมากเลย นอกจากนี้ก็ยังมีอะไรนะ ข้าวบด มีอาหารเอ่อ
อืมตับผักขมโจ๊กค่ะ
ค่ะ เป็นอาหารแบบสำเร็จรูปเพื่อให้คุณแม่แบบไม่ต้องเตรียมของเยอะ ฉีกซองแล้วก็ทำให้น้องทานได้ง่ายๆนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวทางแอดมินจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ จบแล้วสำหรับการขับถ่ายวันนี้นะคะ
อ่าแนะนำ Lalamove นิดนึงค่ะก็ยังฮอตตลอดกาลนะคะสำหรับทางร้านเราค่ะก็ทุกๆอาการซื้อนะคะ
ใช่ไหม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ Pungklom นะคะก็จะช่วย support ให้ ห้าสิบ บาทค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ Pungklom ช่วย support สองร้อย บาทเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ามาทางหน้าร้านหรือว่าออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะเผื่อนำกลับไม่ไหวค่ะ
อืม ใช่ บางท่านมาเตรียมคลอดอย่างเงี้ยแบบของเยอะมาก
แจ้งได้เลย
เราก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวเรามี
ค่ะ
Lalamove ก่อนปีใหม่เราก็โห Lalamove นี่วิ่งว่อนเป็นแบบว่าเป็นพิซซ่าฮัทเลยนะคะ
อยู่ ใช่ เพราะว่าบางทีลูกค้าเหมือนกับอาอาจจะเดินทางหรืออยู่บ้านแล้วเผื่อมีของจำเป็นต้องใช้นะคะใช้ด่วนก็คือได้รวดเร็วเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็
แล้ว ตอนนี้ร้านทางร้านเราก็ยังเปิดปกตินะคะ พุงกลมแต่ว่าเราก็พยายามจำกัด
ค่ะ
แล้วก็สร้างระยะห่างให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาไม่ต้องกังวลค่ะ
ค่ะ
มาได้หรือว่าแบบเออไม่มั่นใจถ้าเสาร์อาทิตย์ลองโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะว่าเออลูกค้าแน่นร้านมากไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ากังวลนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าอ่ะคนจะน้อยจะมาเยอะตอนช่วงบ่ายนะคะส่วน
ค่ะ แต่
วิดีโอคอลก็ได้ใช่คุยกับ
อ่า
personal shopper ของเรานะคะ เรา
ค่ะ
สามารถเดินพา <laughs> ดูของได้แล้วก็อืมทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
คุยกับเราได้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้แล้วพุงกลมค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์หน้าเราก็จะมาพบกันในวันศุกร์อีกนะคะ แล้วก็ใครดูย้อนหลังก็สามารถแคปหน้าจอมาได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นของเราอยู่ประมาณ เจ็ด วันเนาะดูแล้วก็แบบรีบติดต่อมาจะได้ได้ราคาโปรโมชั่นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ